สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับรายการ รื้อให้รู้นะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วครับสำหรับรายการรื้อให้รู้นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ กบยางปลามันแดกนะครับโอ้ จากผลิตภัณฑ์ของน้องบอสภานุวัฒน์นั่นเองนะครับกบยางตัวนี้นะต้องบอกตรงๆเลยนะเป็นกบยาง1 ใน 3นะครับที่บังลีฟถังใส่ปลาซิ่งประทับใจมากๆนะครับต้องบอกตามตรงว่ากบยางปลามันแดกที่น้องบอสทำนะอันนี้น้าหนวดถ่ายทอดประสบการณ์จากบังลีฟนะครับเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า ปลามันกัดแล้วมันวัดติดง่ายมากเลยนะครับ อันนี้เบื้องต้นก่อนนะบอกก่อนเลยว่า1 ใน 3 ที่บังลีฟถังใส่ปลาซิ่งชื่นชอบมากๆนะครับมาดูโครงสร้างกันองค์ประกอบกันนะครับว่ากบยางปลามันแดกของน้องบอสภานุวัฒน์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เบื้องต้นต้องบอกก่อนว่าสีปลาคาร์ฟตัวนี้เป็นสีที่น้าหนวดสั่งทำนะกบยางของน้องบอสภานุวัฒน์ก็สามารถสั่งทำลวดลายได้เหมือนกันนะไม่ใช่ของน้าหนวดอย่างเดียวนะไม่ใช่สมดืออย่างเดียวนะ ปลามันแดกเนี่ยกบยางปลามันแดกก็สามารถสั่งทำได้สามารถสั่งเขียนชื่อนะครับสามารถ สั่งทำลวดลายได้ถ้าน้องบอสสามารถทำได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายุ่งงานอยู่หรือเปล่านะครับเบื้องต้นนะครับลูกหมุนนะครับลูกหมุนน้องบอสใช้เบอร์6นะครับเหมือนน้าหนวดเลยนะครับว่าน้าหนวดก็ก๊อปปี้มาจากน้องบอสเนี่ยแหละนะครับเป็นอาจารย์น้าหนวดเหมือนกันนะครับทำกบยางนะ ทรง โมนตัวนี้น้องบอสคิดค้นขึ้นมาเองนะครับสร้างโมนขึ้นมาเองนะครับเบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ดเบอร์ 1O นะครับแล้วก็ลูกหมุนด้านท้ายเนี่ยเป็น ลูกหมุนเบอร์ 6 เหมือนกันแต่ลวดเนี่ยไม่แน่ใจเป็นลวดสแตนเลสหรือเปล่าแต่มีร่องรอยสนิมขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใบหลิวเป็นใบหลิวทรงรีนะครับใบหลิวทรงรีใบเล็กนะครับแล้วก็ split ring น่าจะเป็น เบอร์ 5 นะน่าจะเป็นเบอร์ 5 มิลนะครับโดยประมาณนะ5 มิลนะครับแล้วก็ใบหลิวนะครับใบหลิวความกว้าง 1.2 นะครับความยาวน่าจะ 1.7 นะตัวนี้น้าหนวดจะไม่ผิดเพราะน้าหนวดใช้อยู่เหมือนกัน 1.7 1.8 ประมาณนั้นนะครับ 1.9 ด้วยแหละ โดยประมาณนะครับตัวนี้เป็นรายละเอียดภายนอกนะครับสวยงามนะสามารถสั่งทำได้ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับกบยางหลายๆเจ้าเนี่ยลองติดต่อเขาดูนะครับสามารถสั่งทำตามที่เราต้องการได้เนี่ยน้องบอสภานุวัฒน์ก็คืออีกหนึ่งเจ้านะครับที่สามารถสั่งทำได้เอาไปดูภายในกันนะครับเอาเดี๋ยวดูภายนอกอีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับการบิดของตาเบ็ดนะครับป้องกันได้ดีนะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ ที่น้องบอสออกแบบไว้ตาของมันนะที่ปนๆตรงนี้นะครับมันเป็นตัวกันสวะอย่างดีเลยเห็นไหมครับเนี่ยเวลาสวะวิ่งมาป๊าบมันก็จะหลุดออกไปก่อนนะประมาณนั้นนะครับถ้าน้าหนวดเดานะแต่ว่าไม่น่าผิดพลาดไปจากนี้แน่นอนอ้าวไปดูภายในกันดึงนี่ เอาโมนอยู่ไหนเอาโมนอยู่นี่อ่ะนี่คือตัวโมนนะครับตัวโมนการชุบอันนี้ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นความลับของแต่ละเจ้าที่ทำกันนะครับแต่เนื้อยางนุ่มนะครับถ้าน้าหนวดเดาก็น่าจะชุบประมาณ6รอบแหละนะถ้าเนื้อยางประมาณขนาดนี้แต่มีการเคาะไปที่ด้านปลายปากนะครับก็ทำให้ปากแข็งแล้วก็มีการชุบปากหนาที่ปลายปากด้วยเห็นไหมครับนี่อันนี้ก็คืออาจารย์ของน้าหนวดเหมือนกันน้าหนวดก็ก๊อปมาอีกเหมือนกันนะก็ถามว่าก๊อปไหมก็คือนำมาปรับปรุงเพื่อการเรียนรู้ของสมดีน้าหนวดนั่นเองนะมีการชุบปลายปากด้วยนะ อ่ะมาดูรายละเอียดนะครับของภายในนะครับเบ็ดใช้เบ็ดเบอร์ 1O แน่นอนนะครับน้องบอสเคยบอกน้าหนวดไว้แล้วนะครับแล้วก็ลูกหมุนเบอร์ 6นะอย่างที่บอกไว้นะครับนี่โครงสร้างภายในเลยนะครับโครงสร้างภายในอันนี้เขาเรียกห้องเครื่องนะห้องเครื่องของกบยางเนี่ยดูห้องเครื่องกันนะครับเบ็ดน่าจะเป็นของมาตรฐานก็น่าจะเป็น SNS นะครับเบอร์ 1O นะครับเบ็ดเบอร์ 1O นะครับแต่จุดสังเกตนะครับหน้าเนี่ยตัว ลวดน้องบอสน่าจะใช้ลวดเหล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะมันมีร่องรอยสนิมขึ้นด้วยนะครับ นะน้าหนวดก็วิเคราะห์ตามภาพที่เห็นนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจนะครับไม่ 100% นะครับนะก็มีร่องรอยของสนิมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าลูกหมุนอย่างลูกหมุนเนี่ยลูกหมุนแล้วก็ตาเบ็ดเนี่ยมันคือเหล็กอยู่แล้วนะครับมันก็มีร่องรอยสนิมอยู่แล้วการที่มันขูดไปสีมาแบบเนี้ยก็คือตัวเคลือบของมันก็ถูกเลาะออกไปจากนั้นก็จะเกิดสนิมขึ้นเรื่อยๆนะครับคือของทุกอย่างต้องบอกก่อนนะมันไม่มีจีรังยั่งยืนนะครับใช้ไปเดี๋ยวมันก็มีพังไปตามกาลเวลาแต่ตาเบ็ดเนี่ยเวลาพังเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้ชุดเบ็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของน้ำหนักกันนิดนึงนะครับว่าน้ำหนักกบยางปลามันแดกของน้องบอสเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ตัวนี้นะใครอยากได้ก็ลองมาสั่งน้องบอสดูนะลายปลาคาร์ฟนะครับน้องบอสทำขายอยู่เอามาดูที่ตัว body นะครับ body น้ำหนักเท่าไหร่ไปดูกันนะครับ 1.65 โดยประมาณนั้น1.67 กรัมโดยประมาณนะครับ1.67 กรัมโดยประมาณนะมาดูที่ชุดเบ็ดนะครับชุดเบ็ดนี่ชุดเบ็ดนะไปดูชุดเบ็ดน้ำหนักเท่าไหร่ใช้ใบหลิวเดี่ยวด้วยนะครับ5 กรัม โดยประมาณนะ5 กรัมรวมทั้งหมดก็น่าจะเป็น 6.5 กรัมที่น้องบอสเคยบอกไว้ อัตราเฉลี่ยอย่างที่น้าหนวดบอกนะมันไม่มีอะไรตายตัวชัดเจนนะครับ จุดทศนิยม 0.1 กรัมเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหากับการกัดของปลาอยู่แล้วมันไม่ได้ขนาด1กรัมหรือ ความแตกต่างขนาด3กรัมอะไรแบบนั้นนะครับจุดทศนิยมแค่1ตำแหน่งสบายมากนะครับอยู่ในค่าเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ อยู่ในค่าเฉลี่ย 6.5 กรัมนั่นเองนะครับ นะโดยประมาณนะโดยประมาณนะครับ นี่ก็เป็นกบยางปลามันแดกนะที่น้าหนวดย้ำเลยว่าเป็น1ใน3กบยางที่บังลีฟชื่นชอบมากๆนะครับชื่นชอบการใช้งานมากๆและสร้างผลงานมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านที่ใช้งานก็คือน้าแซมมหาชัยนะน้าแซมมหาชัยก็ใช้กบยางปลามันแดกเหมือนกันเหมือนน้าแซมเนี่ยก็เป็นผู้ ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยน้องบอสออกแบบด้วยนะครับ นะก็ลองไปติดตามกันดูนะครับตาม Facebook ของบอสภานุวัฒน์หรือว่าเพจกบยางปลามันแดกนั่นเองใครอยากซื้อก็สั่งได้นะครับหรือจะสั่งจาก น้าแซมมหาชัยหรือจะสั่งจากบังลีฟก็ได้เหมือนกันนะครับ เอานะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับน้าหนวดมาแกะให้ดูแล้วนะครับลืมอธิบายไปการพันนะพันตะกั่วของน้องบอสก็จะพันแบบเป็นทรงกลมเลยนะครับไม่ได้บีบนะครับเพราะว่าเบ็ด 1O ก็จะมีระยะ set hook ที่พอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ากบยางตัวนี้นะบังลีฟการันตีว่าปลากัดติดง่ายวัดติดง่ายนั่นเองนะครับโอ้แต่ถ้าบีบเข้าไปนี่น่าจะ เพิ่มระยะการ set hook ได้ดีกว่าเดิมเลยนะ อ่ะนะก็นะ อะไรวะรื้อให้รู้ EP ที่3นะครับกับกบยางปลามันแดกบอสภานุวัฒน์นะครับ by บอสภานุวัฒน์นะครับเป็นกบยาง อีกหนึ่งค่ายที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีการการันตีการใช้งานจาก ระดับโปรเหมือนกันนะครับบังลีฟถังใส่ปลาซิ่งนะครับแล้วก็น้าแซมมหาชัยนะครับการันตีการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ทำขายแล้วมีหลากหลายสีสันนะครับสามารถสั่งซื้อกันได้อย่างที่น้าหนวดบอกนะครับติดต่อไปที่ Facebook บอสภานุวัฒน์หรือ อะไรวะเพจ กบยางปลามันแดกนะประมาณนั้นนะครับลองติดต่อไปดูเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะครับรื้อให้รู้ทำให้ดูแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับวัยรุ่น bye bye ปูนปูน